พาส่องวันเกิด daddy มาโค ลูกสาวลิซ่าบินเงียบมาก ธีมย้อนยุค ลอดสายตาไปได้ยังไง สื่อเกาหลีตีข่าวสุดปัง BLACKPINK กับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวความปังกันหน่อยค่ะ ล่าสุดทางคุณแม่จิตทิพย์นะคะ คุณแม่ของน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ของเราได้มาลงรูปช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ กับเซตรูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะคะแดดพร้อมกับหัวใจสีชมพูสองดวงค่ะ ก็เป็นรูปครอบครัวนะคะ น่าจะเป็นปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คุณพ่อมาโคนี้นะคะ ก็อายุครบ เจ็ดสิบ ปี ก็เป็นเชฟชื่อดังระดับโลกค่ะ เป็นคุณพ่อของน้องลิซ่า แฟนๆต่างก็สงสัยว่ารูปเซตนี้น่าจะเป็นปัจจุบันไหมหรือยังไง หรือว่าน้องลิซ่าก็อาจจะบินวาร์ปมาไทยนะคะ เพื่อมาเฉลิมฉลองวันเกิดคุณพ่อ เพราะลิซ่าเพิ่งจะบินกลับมาถึงเกาหลีใต้นะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาตามที่พี่ก้อยนะคะ พี่สาวคนสนิทได้มาลงสตอรี่เซลฟี่กับน้องลิซ่านะคะ ก็ทำให้ชัดเจนเลยว่าลิซ่าแอบบินเงียบกริบนะคะ มาเมืองไทยจริงๆ มาเพราะไม่มีเมเนนะคะ คือบินเดี่ยวๆมาวันเกิดคุณพ่อโดยเฉพาะกับทีมวันเกิดน่าจะเป็นทีมย้อนยุคนะคะ ด้วยลุคการแต่งตัวของน้องลิซ่าและญาติๆนะคะ ก็คือเป็นยุคเก๋ๆนะคะ คลาสสิกมากๆ แฟนๆนี้ต่างก็งงเลยนะคะว่าลิซ่าพรางตัวมาได้ยังไงเนี่ย เล็ดลอดสายตาจากแฟนๆที่อยู่สนามบินได้ยังไง มาเมืองไทยครั้งนี้นะคะลิซ่าก็อาจจะมาพักผ่อนกับครอบครัวยาวๆนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจทำงานที่ปารีสนะคะ เรียกได้ว่าทั้งอาหารไทยแต่ละเมนูเริ่มเลยละค่ะในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ทางสื่อเกาหลีใต้ได้มีการลงข่าวบอกว่า BLACKPINK ได้สร้างประวัติศาสตร์
Hi, I'm Lisa from Blackpink, and this is my first.
World Tour Born Pink ของกลุ่มอย่างเป็นทางการ เป็นการทัวร์ที่ทำรายได้สูงที่สุด โดยนักแสดงและศิลปินชาวเอเชียอย่างเป็นทางการ ด้วยการแสดงมากกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์นะคะ จาก ห้าสิบหก รายการ World Tour รอบโลกนะคะ ที่สามารถทำรายได้สูงสุด โดยนักแสดงหญิงในประวัติศาสตร์ในเอเชียนะคะ และกลุ่มหญิงในประวัติศาสตร์นั่นเองละค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ